สวัสดีครับมาพบกับช่องเด็กชายนรัตพลกแมงวันนี้เรามาเล่นเกมมาริโอนะครับ ซึ่งนี่แบบมาริโอไม่ใช่โปรนะครับ เพราะว่าเราโหลดจากแอปโปรแล้วแต่มันก็ไม่โปรให้ เราจะมาเล่นเกมมาริโอกันนะครับ ใครเล่นเป็นบ้างนะครับ แบบเวอร์ชั่นเก่านะครับ เรามาเล่นตัวนี้ก่อน เราสามารถอะไรได้บ้างนะครับ โอเค พร้อมประตูไหนดี เดี๋ยวเราเข้าประตูล่างนะครับ โอเค เอาไม่ได้เงิน เอาประตูล่างต่อนะครับ นี่แล้วก็ได้เงินตือโอเค ได้ไหม ไม่ เราได้หนึ่งอัน โอ้โหไม่ได้เลย เราได้บัตรเล่นแค่หนึ่งอัน เดี๋ยวเราลองมาเล่นด่านนี้กันก่อนนะครับ จะเป็นมาริโอจะเล่นให้ผู้ชมดู ผมก็ได้เหรียญนี้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเล่นข้ามข้างให้ดูก่อนนะครับ เราต้องเก็บเหรียญมา จะไม่เปิดเพลงนะครับ โอเค นี่ เราก็เก็บได้หนึ่งอัน มันก็เป็นเวลาจำกัดด้วย โอเค ชึบ ชึบ อึบ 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 โจแล้วก็กระโดดแล้วก็หยิบมัน เราได้นี้มาแล้ว ปึ๊บ มันติดอยู่ตรงนู้นนะครับผู้ชม โอเค จะเล่นแบบนี้ดูก่อน ชึบ เราได้มาเป็น4โอเค เราได้แค่หนึ่งอันนะครับไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็เพิ่งเล่นนะครับ เราเล่นนานแล้วแต่ว่าไม่ได้ทำคลิปนะครับ เอา ไม่เอา ได้แค่1 บาท อะไรเนี่ย
Oh yeah, Mario time!
ฉันไม่ดีใจเลย โอเคเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อไป อีกด่านนะครับคือด่านเจ้านี้นะครับเราอย่าได้ด่านทั้งหมดนะครับแต่ว่ามันจะมีแบบเติมตังเราก็ว่าไม่เอาดีก็ดีแล้ว เราเป็นมาริโอนะครับ เราก็ได้เล่นแบบนี้เข้าข้างเจิบเจิบเจิบ แล้วก็เจิบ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  ถ้าเราอยากเก็บมวลหมดก็จะต้องทำแบบนี้ คือการกดนะครับแล้วก็ โอเคไม่มีอะไรแล้ว อันที่สอง กระโดดปั้งแล้วก็ นี่เราได้นี้ฟรี กระโดดเชิบเชิบเชิบ แล้วกระโดดใหม่เชิบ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  ไม่ทันครับ ไม่ทันก็เลยไม่ได้ ต่อไปรู้ลงมาโอ้กระโดดเอา นี่นะครับเราสามารถใช้ตัวนี้ให้เป็นประโยชน์ โอเค นี่ เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็เพราะว่าเพิ่งถนัดเล่นนะครับ เรากดนะครับกดมือนะครับกดมันก็จะเด้งขึ้นเองนะครับใครเคยเล่นบ้างนะครับ เอาแล้วโอ้ ทำไมผมมันไม่ได้ ทำไมผมมันไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับไปกัน กระโดดดิ่งดิ่งดิ่งโอ้ไม่ เราตาย รีบไปครับโอเค ไม่มันอยู่ตรงนั้นแล้วเราจะไปตรงนู้นทำไม โอเค ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ก็คือไม่ได้โอเค เรามาเล่น ต่อไปนะครับ จะเป็นแบบนี้ จะต้อง เกือบไม่ทันนะครับผู้ชม ดูเวลาสิ
Yeah, Mario time!
ต่อไปนะครับเราก็จะมาเล่นแบบนั้นกัน ต่อไปคือ อาที่ได้ยินเสียงซ่าๆคือ น้ำตกนะครับผมมาเล่นข้างน้ำตกบ้านผม ต่อไป ตรงนี้ คือเราเล่นไม่เก่ง นะแต่ว่าเล่นให้ผู้ชมดู โดดครับ ดึง โอ้ไม่เก็บให้ผมเลยตัวนั้น ต้องทำให้ได้นะครับ ดิ่งโอเค โอเคเก็บมันชื้อ ไม่พอ เราเก็บไม่พอนะครับ เด้ง ไม่ ตาย เอาใหม่เอาใหม่อ้าวอะไรเนี่ย ไม่ ตืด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 มา